คุณแอนคะคุณแอนทาน Mind Kombucha ทุกวันเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าแอนมองว่าเราต้องเติมอาหารให้จุลินทรีย์ของเราทุกวัน เพราะฉะนั้นแอนจะดื่ม Mind Kombucha ทุกวันแล้วแต่วันนะคะ บางวันก็จะดื่มแบบเป็นขวดแก้วแบบนี้ก็จะ1ขวด แต่ถ้าสมมติดื่มเป็นกระป๋อง บางครั้งก็จะ2กระป๋องต่อวัน ดื่มทุกวันดีทุกวัน
ช่วยเรื่องอะไรคะคุณแอน
พอดีแอนอ่ะมีความใส่ใจเรื่องสุขภาพมากๆ และแอนก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วจุลินทรีย์ในลำไส้ของเราอ่ะมีมากมากๆเลยอยู่ในลำไส้ของเรา แล้วก็จุลินทรีย์ในลำไส้มีผลกับ ภูมิคุ้มกันของเรากว่า 70% ดังนั้นแอนก็เลยมองว่าถ้าเราอยากจะให้ร่างกายเราแข็งแรงเนี่ยเราต้อง บำรุงจุลินทรีย์ของเราโดยการให้อาหาร คือในจุลินทรีย์ของเราอะค่ะก็จะ ต้องการอาหารเช่นกัน เพราะจุลินทรีย์คือสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆที่อยู่ในลำไส้ของเราอะค่ะ เพราะฉะนั้นใน Mind Kombucha เนี่ยมีพรีไบโอติกที่สามารถให้อาหารในจุลินทรีย์ในลำไส้ได้ อันนี้เป็นอย่างหนึ่งเลยที่เราจำเป็นต้องทำทุกวัน
เนี่ยหนูก็มีปัญหาลำไส้เหมือนกันค่ะแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดีเพราะว่าแบบคอมบูชาค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าไงใหม่เป็นความรู้ใหม่สำหรับหนูมากๆคุณแอนพอจะแนะนำได้ไหมคะว่าแบบ
ยังไงดีใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
จริงๆแอนว่าเริ่มต้นอย่างแรกเลยนะ เริ่มต้นในการทานอาหารที่ดีหลากหลายก่อนคำว่าอาหารที่ดีหมายความว่าอะไรอย่างเช่น ก็ไม่ควรทานอาหารที่เป็นอาหาร junk food เยอะ ไม่ควรกินอาหาร processed food เยอะ processed food อย่างเช่นอะไร อย่างเช่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ควรจะทานอาหารที่สดใหม่ เห็นชัดๆเลยว่าอาหารมันคืออะไรอย่างเนี้ยอย่างเมนูนี้นี่ไม่แย่เลยก็เราเห็นเลยว่านี่ไข่เราเห็นเลยว่านี่หมู อาหารพวกอาหาร processed food ก็จะเป็นพวกแบบอย่างไส้กรอกสมมุตินะคะ อย่างเบคอน อย่างแฮมเราไม่รู้ว่าต้นตอมันคืออะไรถูกไหมมันอาจจะเป็นไส้กรอกไก่หมูเนื้อได้หมดเลย อันเนี้ยแอมว่าควรลดทานอาหารที่หลากหลายก่อนทั้งโปรตีนคาร์โบไฮเดรตและที่สำคัญคือต้องมีผักผลไม้ให้หลากสีอันนี้อย่างแรกเลยนะ อย่างที่สองก็คือพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอออกกำลังกายอันนี้เฟิร์นต้องทำ แต่ถ้าสมมติว่า เฟิร์นจะเสริมในมุมมองของคุณแอนนะเสริมอาหารที่ช่วยเรื่องเพิ่มโปรไบโอติกก็ได้อย่างเช่น พูดง่ายๆเลยอย่างเช่นกิมจิก็ได้โยเกิร์ตก็ได้ จริงๆปลาร้าก็ได้นะคะ
อืม
ปลาร้าเนี่ยมันเป็นอาหารหมักดองของภูมิปัญญาไทยเนี่ยก็มีโปรไบโอติกเหมือนกันทานได้หมดเลยทั้งทุกอย่างแล้วแต่ใครชอบหรือบางท่านอาจจะทานคอมบูชาก็ได้คอมบูชาก็ช่วยเสริมเหมือนกัน
เหมือนตัวของหนูอะค่ะหนูจะไม่ชอบกินกิมจิไม่ชอบเลยแล้วก็ไม่กินปลาร้าด้วยค่ะคุณแอนแล้วก็โยเกิร์ตนี่ก็ยังเป็นอะไรที่แบบไม่ค่อย
อืม ใช่ใช่เพราะบางคนเนี่ยไม่ทานเพราะว่าเหมือนโยเกิร์ตแบบเนี้ยค่ะเขาจะย่อยยากแล้วมันมีนมเนอะก็คอมบูชาก็เป็นทางเลือกหนึ่งเหมือนกันนะคะที่จะช่วยได้เพราะฉะนั้นการทำให้จุลินทรีย์เราสมดุลมันประกอบไปด้วยหลายอย่างมากๆค่ะ นอกจากอาหารที่เราทานซึ่งสำคัญที่สุดนะ you are what you eat นี่คือสำคัญที่สุดถัดลงมาก็คือจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตของเราเนอะความเครียดไลฟ์สไตล์ของเราแต่ถ้าจะเฟิร์นเริ่มง่ายๆนะทานอาหารที่หลากหลายทานน้ำเยอะๆทานผักผลไม้เยอะๆแล้วก็เติม Mind Kombucha ไปด้วยก็ได้ค่ะ
แล้วถ้าแบบคนที่เพิ่งเริ่มดื่มอย่างเงี้ยค่ะควรจะเริ่มดื่มเวลาไหนที่จะดี
อืม ถ้าถามแอนนะคะตอนเช้าเหมือนตื่นมาตอนเช้าอะค่ะสมมติเราทานอาหารเช้าหรือไม่ทานแอนก็จะดื่ม Mind Kombucha เข้าไปเพราะเหมือนกับว่าเหมือนเราเองเราก็อยากได้อาหารแต่เช้าเนอะจุลินทรีย์ในลำไส้เราก็ต้องได้เหมือนกัน รีบให้อาหารเขาก่อนเขาแข็งแรง
เราก็จะแข็งแรง
เราก็จะแข็งแรงถูกต้องเพราะว่า Mind Kombucha ค่ะเราทำให้รสชาติดื่มง่ายทานอร่อยทานแล้วสดชื่นหลังอาหารเที่ยงทานก็ได้หรือบางทีแอนก็จะทานหลังออกกำลังกาย เพราะว่าบางทีเราดื่มออกกำลังกายแล้วไปดื่มน้ำเกลือแร่น้ำเกลือแร่บางอย่างมันก็เป็น chemical เนอะแต่คอมบูชาค่ะมันมีกรดอินทรีย์ธรรมชาติมีสารต่างๆโดยธรรมชาติที่เกิดขึ้นโดยการทำงานของจุลินทรีย์จริงๆเพราะฉะนั้น เราดื่มอันนี้เข้าไปก็เหมือนทดแทนเกลือแร่ที่เราเสียได้
งั้นวันนี้ขอกินด้วยได้ไหมคะคุณแอน
ได้เลยเดี๋ยวให้น้องเขาสั่งมาเพิ่มที่นี่นะคะก็จะมี Mind Kombucha จำหน่ายอยู่ในแบบขวดแก้วทั้ง4รสชาติเลยค่ะ
ที่นี่ร้านอะไรนะคะคุณแอน
ชื่อร้านเฟลอค่ะร้านเฟลออยู่ตรงแม่ริมที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
อาหารน่ากินมาก
อาหารน่ากินมาก
เยอะมากเดี๋ยวเรามาเริ่มทานอาหารกันดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะ